สวัสดีค่ะ พบกับส่องสไตล์เอลาเด้อจ้าเด้อมื้อนี้สไตล์เอลามากับน้องหมูแดงจ้ะมากินก้อยกุ้งจ้ะพี่น้องกินก้อยกุ้งสดๆกุ้งเต้นเด้อพี่น้องเด้อกุ้งเต้นจ้ะ สไตล์เอลากะบ่เว้าหลายใจห่างเนาะพี่น้องเนาะจะพามากินเลยจ้ะพี่น้อง เอาเลยจ้ะน้องหมูแดงกินเลยลูก กุ้งเต้นเด้อพี่น้อง ไอ้ผักแก้มก็จะมีมะละนี่แหละจ้ะเนี่ยมะละมะละใหญ่เนาะเบิ่งสไตล์เอลาจะกินให้เบิ่งเด้อ กินมะละพี่หน่อยพี่น้อง พอผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเออสไตล์เวลากับบ่ได้ลงคลิปสองมือแล้วเนาะพี่น้องสองมือหรือมือหนึงนี่แหละจำบ่ได้ ค่ะแต่ไปเฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะต้มหัวหมูอยู่ตลาดเลยพี่น้อง เฮ็ดงาน ไอ้บ่ได้นอนเด้อพี่น้องเฮ็ดทั้งเว้นกลางคืนเลยจ้ะ สไตล์เวลากะ เฮ็ด นี่แหละปีใหม่ ส่งปีใหม่ก็จะบ่ได้รับได้นอนเลยพี่น้องเฮ็ดทั้งเว้นกลางคืนเนาะ ปกติก็จะเฮ็ดอยู่แล้ว เฮ็ดไอ้ ยามเช้าอ่ะก็จะเฮ็ดไอ้เขางานตีหนึ่งครึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเลิกก็ประเจ็ดโมงนี่แหละจ้ะแต่กลับมานอนมานอนแล้วก็ ไปไม่ก็ประมาณสามโมงครึ่งจ้ะก็ไปล้างเขียง ล้างเขียงเนื้อ ล้างจานสไตล์เอลาอยู่เมืองไทยก็เฮ็ดจังซี่ล่ะพี่น้องพอได้ กินได้อยากเนาะพี่น้องเนาะ คันบ่เฮ็ดซอยแฟนก็เฮ็ดจังไดอ่ะ อ่ะบ่เว้าหลายอย่าห่างพี่น้องมา เนี่ย กินเลยจ้ะ อืม กุ้งเต้น แก้มกำกะลาของผมพี่น้อง เอาพี่น้องเบิ่งก่อน พี่น้องแซ่บเว้ย กุ้งเต้นก้อยกุ้งเต้น เผ็ดๆเลยพี่น้องให้พี่น้องเบิ่ง อืม แซ่บบ่
แซ่บจ้ะ
บอกท่านผู้ชมดิ
แซ่บ
แต่ยังหน่อยเป็นหอบดีดีเลยพี่น้อง เลี้ยงยากกับสามแดง ใหญ่ขึ้นคำคูณให้แม่ใครแน่นอนลูกเนาะ คำคูณบ่ลูกล่ะ คำคูณบ่
คุณครูจ้ะ
บอกท่านผู้ชมดิฟังฟังติไหนฟังติลูก เอาให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ไปใกล้กล้อง อ้ำ กุ้งเต้นเด้อพี่น้องเด้อ อืม ผัก เสียงดังแน่น้อยนึงเนาะพี่น้องเนาะ เทศกาล เสียงจะดังอยู่หน่อยนึงกับผิดพลาด ยังขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเนาะ บ้านสไตล์เออไหลมันอยู่กลางหมู่บ้านเนาะพี่น้อง เอาคำใหญ่ๆเลยจ้ะ คำใหญ่เลยพี่น้อง ปีใหม่เพิ่นก็คึกคืนม่วนกันแหละพี่น้อง จ้ะ เอาเลยจ้ะ อืม <laughs> เอาขมเลย ต้องกินมั้ย อ่ะ จ้ะ น้องมดแดงมักเลยพี่น้อง อืม บ่ คำใหญ่เด้อพี่น้องเนาะ อืม กุ้ง แซ่บ กำลังพอกินแล้วพี่น้องเนาะ คันอยู่บ้านเวลาสไตล์เวลา กินกับผักเมก ผัดเม็ดผักกระโดดนะจ๊ะ อืม แซ่บ น้องมดแดงกินบ่เป็นเลยมันละ นมเย็น ม่วนบ่พี่น้อง เอากินน้ำ <laughs> เอากินน้ำเต้นน้ำ <laughs> ข้างบ้านเปิดเพลงนะพี่น้องเนาะ โอ้ยเงียบไปแล้วพี่น้องเอ้ย สลัด ก้อยกุ้งเต้นแซ่บบ่พี่น้อง ต้องเผ็ดจังจับ ถ่ายคลิปน้ำก็สิลงเต้นน้ำได้พี่น้องเอ้ยม่วน เพลงนำขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ ทางบ้านเขาเปิดเพลงเทศกาลจ้ะพี่น้อง สไตล์เออดากับ เดี๋ยวมาถ่ายข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะ ชมวิว เอาแม่ชมวิวกัน ครับ น้องหมูแดงแซ่บบ่ลูก
แซ่บจ้ะ
บอกหนังเลย แซ่บจ้าท่านผู้ชม
แซ่บจ้าท่านผู้ชม
<laughs> ฝากช่องแม่เลย ฝากช่องแม่จ๋าเลย ฝากเป็นมั้ย เออฮักแบบเอ้ย มาเด้อพี่น้องฟังเพลงนำก้อยกุ้งนำม่วน เดี๋ยวเมื่อหลังถึงมาบอกซื้อฟัง เดี๋ยวมาอยู่เมืองไทยใหม่ๆพี่น้อง อ่ะ ทำหน่อยก็จับพี่น้องอ่ะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเจ้าจ้าพี่น้องจ๋า เพื่อเป็นกำลังใจสไตล์เวลาก็น้องหมูแดงแล้วจ้ะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยพี่น้อง จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณค่ะ